ตอนนี้ยืนรอ tram ครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่าเวลา tram เข้ามาเป็นแบบไหน tram ก็คือเป็นรถรางที่เขาใช้ในการขนส่งโดยสารต่างๆ เขาก็จะมีสถานีจอดป้าย เดี๋ยวจะมีสถานีตรงนี้หนึ่งสถานี นี่มีหนึ่งสถานีกำลังมา ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงนั่น มาแล้ว นี่ เห็นไหม มาแล้ววิ่งบนเนี้ยวิ่งบนถนน ว้าว แล้วก็ไปจอด ตรงสถานีตรงนู้น ข้างบนนี้ก็มันจะเป็นไฟฟ้าฮะ จอด แล้วก็ลง ทีหลังนั่งจากนู้นดีกว่าแล้วไปลงหัวลำโพง รู้ละแล้วนั่งจากหัวลำโพงมาลงนี้ มีไฟมาไหม อ๋อมีไม่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้แทรมนี้เลี้ยวเว้ย อันนู้นมาตรงเขาดูไงวะ มีรถขึ้น มันเป็นชานชาลายกขึ้นมานะเนี่ย มันเป็นชานชาลาว้าวแบบ ชอบอ่ะอยากนั่ง แต่ไม่รู้ก็นั่งสายสี่อันนี้สายสี่กาตาโจอะไรมั้ง สี่ อากาศ3 องศา 2-3 องศา เขาไม่ใส่ถุงมือเราก็ไม่ใส่เหมือนกัน ออกแล้วเทรมออกแล้ว ว้าว